สวัสดีครับ ทีมงานสายอาสาจะนำทุกท่านมาเที่ยวชมวัดประจำรัชกาลที่ 5 และวัดประจำรัชกาลที่ 7 ครับ วัดราชบพิธสถิตมหาสีมารามราชวรวิหาร พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สถาปนาวัดราชบพิธสถิตมหาสีมารามราชวรวิหาร ภายหลังเสด็จขึ้นครองราชย์1 ปี จากพระราชศรัทธาอันยิ่งใหญ่ เพื่อเป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาตามโบราณราชประเพณีครับ วัดแห่งนี้มีหลักสีมาเป็นเสาศิลาสลัก ปักที่กำแพงวัดทั้ง 8 ประการ เป็นเขตพัทธสีมา สามารถประกอบพิธีของพระสงฆ์ได้ทั้งวัด มีพระมหาเจดีย์ทรงระฆัง เป็นพระประธานวัดอยู่ตรงกลาง ล้อมรอบด้วยระเบียงกลม ตกแต่งด้วยกระเบื้องเคลือบเบญจรงค์ทั้งองค์ ยอดพระเจดีย์ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ รอบองค์พระเจดีย์มีซุ้มพระพุทธรูปร่วม 14 ซุ้ม ศิลปกรรมวัดราชบพิธสถิตมหาสีมาราม เป็นการผสมผสานระหว่างศิลปะอย่างไทยประเพณีกับศิลปะตะวันตก กล่าวคือ งานศิลปะภายนอกเป็นแบบไทยประเพณี ส่วนศิลปะภายในเป็นการออกแบบศิลปะตะวันตกครับ พระอุโบสถเป็นอาคารแบบไทยประเพณี หน้าบันของมุขเป็นรูปนารายณ์ทรงครุฑ หน้าบันด้านในเป็นรูปช้างเจ็ดช้าง เทินพานรองพระเกี้ยว ซึ่งเป็นพระราชลัญจกรประจำรัชกาลที่ 5 ประตูหน้าต่างเป็นซุ้มทรงยอดปราสาทไทยแบบประเพณี บานประตูและหน้าต่างด้านนอกประดับมุก ด้วยฝีมือช่างอันประณีต เป็นลายเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ถือเป็นลายอย่างใหม่ที่ไม่เคยปรากฏที่ไหนมาก่อน ในสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 ทรงทำนุบำรุงและโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้บูรณปฏิสังขรณ์วัดราชบพิธสถิตมหาสีมาราม แทนการสร้างวัดใหม่ในรัชกาลครับ ในการนั้นโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ปฏิสังขรณ์พระอุโบสถซึ่งถือเป็นการบูรณะครั้งใหญ่ โดยตกแต่งภายในพระอุโบสถอย่างตะวันตกแบบศิลปะโกธิก เมื่อเสด็จสวรรคตจึงได้อัญเชิญพระบรมอัฐิมาบรรจุใต้ฐานพระพุทธรูปอังคีรส พระประธานในพระอุโบสถซึ่งเป็นพระพุทธรูปปางสมาธิ ลักษณะพุทธศิลป์เป็นแบบสมจริง วัดนี้ยังเป็นที่ตั้งของสุสานหลวง บรรจุพระราชสรีรังคาร พระสรีรังคาร พระอังคาร และอังคารของพระบรมวงศานุวงศ์ ตลอดจนผู้สืบสายราชกุลในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว วัดราชบพิธสถิตมหาสีมารามราชวรวิหาร เป็นที่ประทับของสมเด็จพระสังฆราชองค์ปัจจุบัน พระอารามหลวงที่ประสานศิลปะตะวันออกและศิลปะตะวันตกไว้อย่างประณีตงดงาม จากพระราชศรัทธาดั่งมรดกวิจิตรศิลปกรรมแห่งกรุงรัตนโกสินทร์จวบจนทุกวันนี้ สวัสดีครับ